ไหนไหนไหนใครกำลังมองหาโฮมออฟฟิศแถวดอนเมืองบ้างเอ่ย หลังนี้นะคะพิเศษสุดๆเลย อาคารพาณิชย์ สาม ชั้นละแวกดอนเมืองนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย บนที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยกว่า เจ็ดร้อย ตารางเมตร โดยชั้นหนึ่งอย่างที่เห็นเลยนะคะ ว่าจะเป็นพื้นที่โล่งๆ สามารถทำเป็นออฟฟิศได้เลยนะคะ กับหนึ่งห้องน้ำเนาะ พื้นที่เนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็แสงเข้าด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์เนี่ยคือพร้อมเข้าใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันค่ะ โดยชั้นสองนะคะ จะเห็นได้เลยว่าคล้ายๆกับชั้นแรกเนาะ แต่แอบกระซิบเลยนะคะว่าหลังเนี้ยพิเศษตรงที่ว่ามีหน้าต่างเนี่ยครบเกือบทุกด้านเลย ทำให้เห็นเลยนะคะว่าสว่างมากๆ แล้วก็ไม่เปิดไฟเนี่ยก็คือห้องก็สว่างแล้วเนาะ เวลาเราทำเป็นโฮมออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้แสงธรรมชาติด้วยนะ โดยในส่วนนี้นะคะเป็นระเบียงจากชั้นสองเนาะ มองไปเห็นวิวข้างนอกเนี่ยสะอาดตาสุดๆไปเลย เวลาแบบทำงานเหนื่อยๆเนี่ยนะคะ เราก็ต้องออกมาพักตาบ้าง ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นสองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับชั้นแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันต่อเลยค่ะ ความพิเศษของชั้นสามนะคะ ก็คือมีหนึ่งห้องนอนที่มีห้องน้ำส่วนตัว ใครที่ทำโฮมออฟฟิศสามารถพักอาศัยชั้นบนได้นะคะ โดยชั้นบนจะมีห้องว่างๆหนึ่งห้องใหญ่ๆนะคะ เป็นห้องโถงแล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็เยอะสุดๆไปเลยนะ ในส่วนนี้เป็นส่วนของดาดฟ้านะคะ สามารถ create ได้ตามใจชอบเลยเนาะ อยากจะทำเป็นลานตากผ้า ลานซักผ้า หรือว่าสามารถมาดินเนอร์ข้างบนนี้ก็ได้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ราคาเช่าเนี่ยเพียงแค่ เก้าหมื่น บาท สามารถทำออฟฟิศก็ได้ หรือว่าอยู่อาศัยด้วยก็ได้นะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook บ้านเช่าดอนเมืองรังสิตปทุมธานีนะคะ หรือ ไลน์ แอด แอด รับทรัพย์หนึ่งเก้าแปดเก้า คิดถึงอสังหาอย่าลืมคิดถึงเรานะคะ รับทรัพย์หนึ่งเก้าแปดเก้าค่ะ